สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucid Trader นะครับ คลิปนี้จะมานำเสนอ สอง กลยุทธ์เทรดตามเทรนด์แบบง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากลยุทธ์ Trend Following สอง กลยุทธ์ที่จะพูดถึงเนี่ยเป็นยังไงกันนะครับ คือเป็น การกลยุทธ์การเทรดที่เทรดตามเทรนด์แบบง่ายๆ แล้วก็ใช้ได้มีประสิทธิภาพนะครับ กลยุทธ์แรกนะครับคือการใช้ Dow Theory นะครับก็ตามหลักการเทรดของ Dow Theory นะครับคือในช่วงที่แนวโน้มเป็นเทรนด์ของขาขึ้นนะครับคือราคาก็จะทำ higher high higher low นะครับ higher high ก็ high สูงขึ้นใช่ไหมครับ higher low ก็ยก low สูงขึ้น เทรนด์เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับในช่วงขาขึ้นนะครับคือทำ high ใหม่ทำ high ใหม่ยก low สูงขึ้นทำ high ใหม่ยก low สูงขึ้น แล้วจะเปลี่ยนแนวโน้มเนี่ยก็ต่อเมื่อราคาเนี่ยทำ lower low นะครับคือทำ low ใหม่ของรอบอ่าคือจบเทรนด์นะครับเราจะเทรดในช่วงที่ตลาดเป็นเทรนด์นะครับในช่วงที่เป็นขาขึ้นนะครับเราก็เปิด long ใช่ไหมในช่วงที่ตลาดขาลงเราก็เปิด short นะครับ ก็เราจะกินเทรนด์ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะจบเทรนด์นั่นแหละเป็นหลักของ Dow Theory นะครับ ก็เป็น basic นะครับในทางเทคนิคแต่ว่าสามารถนำมาใช้ในการเทรดได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ อันนี้เป็นการใช้ตัว Dow Theory นะครับ จะเห็นว่าตอนราคา break ขึ้นทำ higher high นะครับ ก็เป็นสัญญาณซื้อใช่ไหมครับ พอเราซื้อปุ๊บเนี่ยครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ run trend ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยจะเห็นว่าราคายก high ยก low นะครับ ยก high ยก low ไปเรื่อยๆ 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 ถือไปเรื่อยๆ จนกว่าจะจบเทรนด์ราคามาจบเทรนด์ตรงนี้นะครับทำ lower low นะครับ ทำ low ใหม่นะครับ คือเป็นสัญญาณการจบแนวโน้ม เราก็ทำการขายออกนะครับ จะเห็นได้ว่ารอบนี้เราก็ได้ พอสมควรเลยนะ พอสมควรเลยครับ ก็ผมใช้เครื่องมือใครที่ยังดู Dow Theory ไม่เก่งนะ ผมแนะนำก็ใช้ Zigzag ในการช่วยนะครับเนี่ยครับผมใช้เครื่องมือ Zigzag เข้ามาช่วยดู ดูรอบ Swing High Swing Low มันจะทำให้การดูรอบ Swing High Swing Low ทำได้ง่ายมากขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่มีประสบการณ์แล้วนะครับ ดูเก่งแล้วก็ไม่จำเป็นนะครับสำหรับตัว Zigzag สามารถดูกราฟเปล่าไปได้เลยนะครับ ดูรอบ Swing High Swing Low ว่าว่ามันยังยก High ยก Low ไหมนะครับ ถ้ายังยก High ยก Low อยู่เนี่ยก็เล่นตามเทรนด์ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นเทรนด์ขาลงนะครับ ในช่วงขาลงเนี่ยเราก็เทรดตามเทรนด์มานะครับ ถือ run trend มาเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะจบขาลงใช่ไหมทำขาลงก็ทำ lower low ทำ lower high นะครับ lower low ทำ low ใหม่ lower high ก็ทำ high ต่ำลงใช่ไหมครับ เนี่ยครับทำ high ต่ำลง จนกว่ามันจะเกิดการ break high นะครับ เนี่ยครับ เปลี่ยนแนวโน้มเราก็ออก นะครับ เราก็ออกเนี่ยครับ เป็นการ ถือ run trend นะครับสำหรับการใช้ Dow Theory ในการเทรดนะครับ แล้วก็กลยุทธ์อีกง่ายๆอย่างหนึ่งนะครับ คือการใช้เส้นค่าเฉลี่ย ต้องบอกว่าง่ายมาก basic แต่ว่านำไปใช้เทรดได้จริงในตลาดช่วงโดยเฉพาะช่วงที่ตลาดเป็นเทรนด์เนี่ยเราสามารถกินเอ่อกินเทรนด์ได้แบบโอ้โหบางทีเนี่ยเป็นร้อยเปอร์เลยก็มีนะนะครับถ้าถ้าในช่วงที่ตลาดเป็นเทรนด์เข้ามานะครับ ก็อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับของการใช้เส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ วันกับตัด ห้าสิบ วันขึ้นนะครับนักลงทุนสามารถนำใช้เส้นค่าเฉลี่ยนะครับอะไรก็ได้นะครับมามาตัดกันนะครับเพื่อ run trend นะครับก็อันนี้ยกตัวอย่าง ยี่สิบ วันกับ ห้าสิบ วันนะครับก็ลองไป back test กันดูนะครับว่าตัวเส้นค่าเฉลี่ยไหนเนี่ยที่เหมาะสมกับตัว Product ที่เราเทรดอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นจังหวะที่ราคาเนี่ยตัดเส้นค่าเฉลี่ยเส้นค่าเฉลี่ยตัดกันนะครับตัดขึ้นเป็นสัญญาณซื้อใช่ไหมครับ run trend ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะตัดลงค่อยขายนั่นเองนะครับก็ตัวต้องบอกว่าการเทรดแบบตามแนวโน้มเนี่ย trend following เนี่ยนะครับคือ win rate มันจะไม่เยอะนะ win rate มันจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าพอเกิดเทรนด์ทีเนี่ยเราจะได้เยอะ ดังนั้นเนี่ยอาจจะเจอช่วง whipsaw เนี่ยอันนี้เราก็จะโดนนะครับแต่ว่าช่วงที่เป็นเทรนด์เนี่ยเราก็จะได้นะครับดังนั้นเนี่ยต้องเข้าใจกลยุทธ์ในการเทรดด้วยที่เราใช้นะครับว่าถ้าเราเป็นสาย trend following นะครับสายสายเทรดตามแนวโน้มเนี่ยเอ่อ win rate เราจะไม่ได้เยอะเหมือนสาย swing trade นะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องเข้าใจพฤติกรรมของตัว trend following ของเราด้วยนะครับก็เป็นตัวอย่างเส้นค่าเฉลี่ยในการเทรดนะครับการใช้ราคาตัดเส้นค่าเฉลี่ยก็ได้ หรือว่าจะเอาเส้นค่าเฉลี่ยมาตัดกันก็ได้เช่นเดียวกันนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับสองกลยุทธ์ง่ายๆนะครับ ผมแถมนิดนึงนะ ผมแถมเอ่อตัวเอ่อคำแนะนำนะครับสำหรับ Dungeon เอ่อของนักลงทุนเป็นเจ้าพ่อ Trend Following นะครับ ก็คนนี้เนี่ยเป็นถือว่าเป็นเอ่อสายนักลงทุนสาย Trend Following ชื่อดังนะครับเขาก็ให้คำแนะนำในการเทรดแบบ Trend Following เอาไว้นะครับ ก็ สิบ คำแนะนำนะครับทั่วไปในการลงทุนนะครับหนึ่งนะครับให้ระมัดระวังการซื้อในช่วงที่คน bullish กับตลาดมากๆ และให้ระวังการขายในช่วงที่คน bearish มากๆ เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าคนส่วนมากเนี่ยมักจะผิดนะครับ ถึงแม้ว่าคนทั่วไปจะถูกแต่การเคลื่อนไหวของราคาก็จะ delay ต่อนิดหน่อย ก่อนที่ราคาเนี่ยจะวิ่งไปในทางตรงกันข้ามในที่สุดนะครับ ก็ คนส่วนใหญ่มักผิดนั่นเองนะครับ ข้อที่สองนะครับ เมื่อช่วงที่ราคาเคลื่อนไหวในกรอบแคบนะครับ ให้จับตาดูปริมาณการซื้อขายหรือว่า volume เพื่อยืนยันรอบการเคลื่อนไหวใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยให้พิจารณาตามทิศทางของแนวโน้มเดิม ถ้าช่วงแนวโน้มเป็นขาขึ้นนะครับ ราคามาพร้อมกับ volume ที่หนาแน่น เป็นสัญญาณ bullish นะครับ ในช่วงที่ขณะที่ในช่วงที่แนวโน้มขาลง ราคามาพร้อมกับ volume ที่หนาแน่น เป็นสัญญาณ bearish นะครับ ก็สามารถใช้ volume ประกอบในการดูได้นะครับ แล้วก็ข้อที่ สาม นะครับ let for let profit run นะครับ แล้วก็ cut loss short นะครับ ปล่อยให้กำไร run ไปเรื่อยๆ ส่วน stop loss เนี่ยควรจะสั้นๆนะครับ ข้อที่ สี่ นะครับ ให้เทรดไซส์เล็กๆ ในช่วงตลาดไร้ทิศทางนะครับ โดยเราจะลดการโดน whipsaw หรือว่าสัญญาณหลอกลงได้นะครับ ด้วยการพัฒนา setup ให้แข็งแกร่งขึ้นนะครับ ข้อที่ ห้า นะครับ อย่าไปไล่ราคานะครับ ในช่วงที่ราคาขึ้นมาติดต่อกัน สาม วันติด ให้รอราคาย่อตัวแล้วค่อยเข้านะครับเพื่อ risk reward ที่ดีขึ้นนะครับ ข้อที่ หก นะครับ ใช้ stop loss เพื่อ limit loss นะครับ และเพื่อล็อกกำไรโดยการวาง stop loss ควรมีพื้นฐานบนรูปแบบในการเทรดของเรานะครับ ข้อที่ เจ็ด นะครับ ในช่วง up trend เวลาเล่นควรเปิด position ฝั่ง long มากกว่าฝั่ง short เนื่องจาก up swing ในช่วง up trend จะมีขนาดใหญ่กว่า down swing นะครับ ส่วน down trend ก็ตรงกันข้ามนะครับ ข้อที่ แปด นะครับ ใช้ limit order ในการเข้าเทรดไม้แรก และใช้ market order ในการปิดสถานะนะครับ ก็เวลาเข้าเทรดให้ limit ใช่ไหม เวลาออกก็โยนซ้ายไปเลยนะครับ ข้อที่ เก้า นะครับ ซื้อหุ้นที่เป็นขาขึ้นและมี relative strength ที่แข็งแกร่งนะครับ ขายหุ้นที่มีเป็นขาลงและมี relative strength ที่อ่อนแอนะครับ ก็ใช้ตัวค่า อาร์ เอส หรือว่า relative strength ในการเข้าช่วยในการดูนะครับ การเข้าเทรดนะครับ ดูความแข็งแกร่งนะครับ relative strength นะครับ แล้วก็ข้อที่ สิบ ข้อสุดท้ายนะครับ เวลาการดูเคลื่อนไหวโดยภาพรวมในภาพใหญ่เนี่ยให้พิจารณาจากหุ้นกลุ่ม transportation ถ้าหุ้นกลุ่มนี้ขึ้นนำตลาดก็มีโอกาสที่ตลาดจะไปต่อ แต่ว่าถ้าหุ้นกลุ่มนี้ไม่ขึ้นตามตลาดหรือ lag กว่าตลาด อันนี้ต้องระวัง อันนี้เป็นตลาดอเมริกานะครับ ดูกลุ่ม transportation ใช้ดูแนวโน้มทิศทางการเคลื่อนไหวของภาพใหญ่ได้นะครับ อืม เป็นไงบ้างนักลงทุนนะครับ ก็สาย trend following นะ ก็ส่องกลยุทธ์การเทรดแบบง่ายๆนะครับ ก็ลองไปใช้กันดูนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อนักลงทุน ไม่มากก็น้อยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Lucid Trader ของเราด้วย คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน โชคดีในการลงทุนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ